Jetbeam JET C eight R one thousand four hundred eighty lumens พันสี่ร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับ one thousand four hundred eighty lumens พันสี่ร้อยแปดสิบ ลูเมนนะครับ CREE X P L ทู นะครับ แสงออกขาวๆหน่อยนะครับ อันนี้ spill เยอะ spot เยอะนะครับ Jetbeam JET C eight R Jetbeam JET C eight R นะครับ อี ดี ซี Series ตัวนี้เป็นไฟฉาย เอ่อ Everyday Carry ตัวหนึ่งที่ออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณสัก ครึ่งปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ออกมา ก็เป็นไฟฉายที่อัปเดตนะครับ มีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นนะครับ จากแบตเตอรี่ที่นิยมใช้ในอดีตเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ตอนนี้ก็ปรับปรุงพัฒนามาเป็น สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ หรือว่า สองศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ แต่เขายังคงสามารถที่จะรองรับแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ด้วยนะครับ ไฟฉายตัวนี้ออกแบบมาให้ใช้งานเป็น general use คือใช้งานทั่วไปนะครับ ราคา อยู่ที่รู้สึกว่าจะพันกลางๆนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีจุดเด่นก็คือ Switch Forward click กับปรับโหมดต่างๆ แล้วก็ใช้งานเป็น power bank นะครับ ได้ด้วย มีระบบชาร์จไฟเข้าในตัวอุปกรณ์ แล้วก็ปล่อยไฟออกจากอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ในกล่องที่ให้มานอกจากตัวไฟฉายที่อยู่มาในซองแบบนี้นะครับ ด้านข้างเป็น elastic มี D-ring นะครับ อ่า D-ring ไม่มีนะครับ มี belt loop นะครับ แล้วก็ฝาเป็น Velcro ซองเป็นซองไนลอนสีดำนะครับ แบบนี้ แล้วก็จะมี spare O-ring นะครับ อันนี้เป็น O-ring สีแดง มี rubber boot สำรอง แล้วก็มีคลิปเป็น stainless steel นะครับ สีดำ มีสาย USB Type C นะครับ ชาร์จไฟเข้า แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยแบตเตอรี่นะครับ พลังงานจากแบตเตอรี่ในไฟฉายออก แล้วก็จะมีคู่มือเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีนนะครับ บอกถึงวิธีการใช้งาน แล้วก็สเปคต่างๆของไฟฉายตัวนี้นะครับ กล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ด้านหลังจะมีรายละเอียดเรื่อง run time นะครับ แล้วก็ความสว่าง output อยู่ ตัวนี้เป็น IPX8 นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวไฟฉายมาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ built in ข้างในนะครับ ไม่ใช่ built in แก้ไขเป็นแบบบรรจุมาแล้วข้างในนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะ ถอดเปลี่ยนได้ โครงสร้างไฟฉายก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodized สีดำนะครับ มีรูปลักษณ์นะครับที่ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ ดูไม่ค่อยหวือหวามาก ดู low profile ดี แล้วก็ขนาดก็ถือว่าเป็นขนาดที่จับถือถนัดนะครับ ไม่ใช่ไฟฉายตัวเล็กจิ๋วหรือว่าไฟฉาย compact อะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่ค่อนข้างที่จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ ส่วน bezel รุ่นนี้นะครับ ก็เป็น bezel เรียบๆ ไม่มี stripe อะไร แล้วก็ตัวกระจกหน้าต่างนะครับ ตรงนี้จะเป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ไม่ได้ใช้แก้ว tempered glass แต่อย่างใด เพราะว่าต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็ออกแบบมาให้ระบายความร้อนนะครับ แล้วก็ลดการสะสมของลมข้างในเวลาเราหมุนหัวเข้าออกมันจะมีลมดันอยู่นะครับ ซึ่งตัวโพลีคาร์บอเนตเองนี้ก็จะยืดหยุ่นมากกว่าแก้วนะครับทำให้สามารถที่จะใช้งานเปิดหัวออกมาโดยที่ไม่มีแรงดันมากนักนะครับ แล้วก็ตัว แอล อี ดี ข้างในตัวนี้นะครับ ใช้ CREE XP-L ทู นะครับ ความสว่างสูงสุดจับคู่กับ Smooth reflector นะครับ ก็จะเป็นความสว่างที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ lumens นะครับ จาก CREE XP-L ทู บริเวณหัวจะมีเหลี่ยมๆตรงนี้ออกแบบมาเป็นดีไซน์ให้เราจับหมุนถนัดนะครับ ซึ่งหัวไฟฉายรุ่นนี้ก็จะมีการซ่อนนะครับ เป็นช่อง USB port Type C นะครับ อยู่ชาร์จไฟเข้าตัวอุปกรณ์ แล้วก็ด้านนี้เป็นตัวปล่อยไฟออกจากอุปกรณ์ใช้งานเป็น power bank ได้นะครับ มี O-ring ติดตั้งมาแล้วนะครับ เป็นสีแดง Jetbeam เนี่ยนิยมใช้สีแดงนะครับ แล้วก็ Jetbeam กับ Night Eye นะครับ Night Eye นะ เป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับ เป็นแบรนด์ทำตลาดในยุโรปนะครับ กับแบรนด์ทำตลาดในอเมริกาและเอเชีย ส่วนหัวนี้ที่บอกนะครับ ก็ใช้งานเป็น anti rolling ได้ด้วยนะครับ ลดการกลิ้งได้ แล้วก็คลิปที่ให้มาก็สามารถที่จะติดตั้งเข้าไปบริเวณท้ายหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เขาให้มาจริงๆ มันไม่แน่ไม่น่าจะใส่ได้นะผมว่า เพราะคลิปมันค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องลองดูก็ได้นะครับ ถัดมาบริเวณด้านข้างของตัว body ก็จะเป็นสวิตช์ยางนะครับ ซึ่งสวิตช์ออกแบบมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับสองจุดเลยทั้งบนและล่าง ตรงนี้จะมีความต่างคือสวิตช์เล็กด้านบนจะสูงกว่าสวิตช์ใหญ่ด้านล่างนิดหน่อยนะครับ ซึ่งด้านล่างก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟนะครับหลัก โดยสวิตช์จะเป็น momentary on ได้ก็คือเป็น forward click นั่นเอง ส่วนด้านบนนะครับจะเป็น mode switch แล้วก็ strobe นะครับ ซึ่งก็จะมีฟังก์ชันใช้งานที่ต่างกันนะครับ กดด้านบนนะครับสวิตช์บนเป็น strobe นะครับจะมีไฟขึ้นตรงนี้บอกสถานะแบตอยู่นะครับ คลิกเปิดปิดที่สวิตช์ด้านล่างนะครับ ปรับโหมดที่ด้านบน นะครับ นะครับ แบบนี้ ขณะที่เราใช้งานนะครับ แรก ๆ ก็จะมีไฟ บอกสถานะแบตขึ้นอยู่นะครับ ซึ่งในนี้ก็จะเหลือ สอง ขีดนะครับ สองจุดสี่ คือเต็ม หนึ่ง คือน้อยนะครับ แล้วก็ตัว body ก็จะมีชื่อยี่ห้อชื่อรุ่นนะครับ Jet ซี แปด อาร์ อี ดี ซี Series ส่วนฝั่งนี้จะมีชื่อยี่ห้อ Jetbeam Line Ring นะครับ รุ่นนี้ใช้งานก็คือเป็น Diamond Cut Ring นะครับ มีท้ายเรียบๆนะครับ ไม่มีปุ่มอะไรทั้งนั้นเลย แล้วก็สามารถที่จะ Tail Standing ได้ด้วยนะครับ คราวนี้เราลองมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้านท้ายนะครับ ใส่ทางหัวไม่ได้เพราะทางหัวเนี่ยมันมีกลไกก็คือเป็นตัว ยู เอส บี ชาร์จที่ป้องกันนะครับน้ำและฝุ่นละออง แล้วตัวนี้ก็เป็นระดับป้องกันที่ IPX8 นะครับ ลงน้ำได้เลยกันกระแทกที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แสงความเข้มนะครับอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ แคนเดลานะครับ ท้ายจะมีสปริงโหลดนะครับ เป็นนิกเกิลสีทอง แล้วก็หัวก็มีสปริงโหลดแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ให้มาเป็นลิเธียม rechargeable นะครับ สองพันเจ็ดร้อย หัวนูนมีวงจรนะครับ แต่เป็นหัวนูนใหญ่ แล้วก็ความจุที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณภาพและมีความจุค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าไฟฉายนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้พลังงานเยอะอยู่นะครับ ท่อก็จะเป็นท่อที่มี การติดตั้ง O-ring มาแล้ว แล้วเกลียวเป็นเกลียว square สามารถใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ได้ด้วยนะครับ โดยที่ ไม่เกิดปัญหานะ ใช้ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ใส่เข้าไปก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ หมุนปิดเข้าไปก็ใช้งานได้เลยเหมือนกันนะครับ ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไร คราวนี้เราลอง ดูที่ ยู ไอ กันบ้างนะครับ มันจะลดออกมาหน่อย แต่ว่าสปริงก็สามารถยุบตัวได้แบบนี้ ท้ายตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กนะครับ เสียดายนิดนึง แต่ว่าก็ไม่เป็นไร เพราะว่าไฟฉายค่อนข้างที่จะหนักนะครับ น้ำหนักเยอะแล้วยาวด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใช้แม่เหล็กอาจจะ ดูดไม่ไหวนะครับ Runtime นะครับ แล้วก็ ยู ไอ ทั้งหมดนะครับ จะมีด้วยกันโหมดปกตินะครับ จะมี สี่ ระดับก็คือ low medium high แล้วก็ max ก็คือ turbo นะครับ strobe ก็จะอยู่ที่ระดับสูงสุดเหมือนกัน การใช้งาน ยู ไอ ก็คือแตะสวิตช์ติดนะครับ แตะลงไปที่สวิตช์ใหญ่นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ การเปิดค้างก็คลิกลงไป ตัวนี้เป็น forward click นะครับ ไฟฉายสวิตช์ข้างไม่กี่ตัวนะครับ ที่เป็น forward click ซึ่งจะมี Nextorch พี หกสิบ พี แปดสิบ นะครับ พี หกสิบเอ็ด อะไรเงี้ย แล้วก็ Well ทู เอฟ วัน อาร์ นะครับแตะติดปล่อยดับ กดคลิกเปิดค้าง หลังจากที่เราเปิดแล้วกดสวิตช์เล็กด้านบนนะครับ ก็จะเป็นการปรับระดับแสงเป็นระดับที่ต่ำลง สูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ วนไปเรื่อยๆ ระดับต่ำนี้อยู่ที่ สิบห้า ลูเมนนะครับ runtime ที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงนะครับ medium ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูเมนนะครับ ยี่สิบห้า ชั่วโมง High ที่ ห้าร้อย ลูเมนที่ หก ชั่วโมงครึ่งนะครับ แล้วก็เทอร์โบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ลูเมนที่ สอง ชั่วโมงโดยรวมนะครับ ส่วน strobe ก็กดสวิตช์นะครับ ด้านบนค้างไว้นะครับ ขณะที่ไฟปิดหรือเปิดอยู่ก็ตามนะครับ ก็สามารถที่จะ hold down switch ได้เลยนะครับ สวิตช์นี้นะครับ ค้างไว้ก็จะเป็น strobe แต่ทันทีที่เราปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟจะหยุดทันที หรือว่าไฟปิดอยู่สามารถเข้า strobe ได้เลยเหมือนกันนะครับ แต่มันไม่มีการเข้าค้างนะครับ เราต้องกดโฮค้างไว้เท่านั้น ปล่อยมือก็คือจะหยุดทันที ข้อดีของตัวนี้ก็คือสามารถที่จะนะครับ ปรับแสงเป็นระดับอื่นๆได้นะครับ ขณะที่ไฟเปิดอยู่แล้วเข้าสวิตช์ strobe ได้เลย แต่ปล่อยก็จะกลับมารีซูมมาที่ระดับแสงล่าสุดที่ใช้นะครับ แล้วก็ไฟฉายรุ่นนี้ไม่มี memory นะครับ มันจะเป็น maximum reset ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ลูเมนเสมอ ทุกครั้งที่ปิดไปแล้วเปิดมาใหม่ Momentary on ก็จะเป็น single stage นะครับ ก็คือแรงสุดอย่างเดียว นี่คือข้อดีมันเป็น searchlight นะครับ แล้วในตระกูลของไฟไฟฉายทรงนี้นะครับ ก็จะมีผมขาดอีกตัวหนึ่งก็คือ Weltool เอฟ วัน อาร์ Vanguard นะครับ ยังไม่มี แล้วก็ Nextorch พี แปดสิบ มั้งนะครับ ยังไม่มีมา ก็ตัวนี้หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี Klarus เอ วัน หรือว่า อี พี สิบ นะครับ รุ่นเดียวกันนะ อี พี สิบ กับ เอ วัน นะครับ ก็จะรีวิวไปแล้วไปดูในรีวิวได้นะครับ ก็แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสวิตช์แบบ reverse คือต้องคลิกสุดแล้วปล่อยมือนะครับ แล้วก็มีไฟบอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ยู ไอ จะต่างกันนิดนึงนะครับ Strobe Ready เหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็น strobe ค้างได้ด้วยนะครับ คลิกเปิดค้างนะครับ แล้วก็ tap สวิตช์เดิมเป็นการปรับความสว่างแสงนะครับ ไม่ต้องเลื่อนไปกดด้านบนแล้ว ดีไซน์ไอเดียคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็จะมี Nextorch พี หกสิบ นะครับ พี หกสิบเอ็ด แล้วก็ พี แปดสิบ นะครับ ที่กำลังจะมาใหม่ตัวนี้สวิตช์เทพมากนะครับ เป็นสวิตช์เดียวเลยใช้ในงานทั้งปรับแสงทั้ง strobe อยู่ในอันเดียวกัน คือดีมากๆเลยแต่ใช้แบต หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นี่ใช้ หนึ่งแปด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็น Fitorch หรือ Fitorch นะครับ เอ็ม อาร์ สิบห้า นะครับ เอ็ม อาร์ สิบห้า ก็จะเป็นไฟฉายในแนวเดียวกันนะครับ ก็ถ้ามี Weltool เอฟ วัน อาร์ Vanguard กับ Nextorch นะครับ พี หกสิบ พี แปดสิบ นะครับ พี หกสิบเอ็ด เนี่ยมาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนี่ก็เป็น Family นะครับ ที่ดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ หน้าตาคล้ายๆกัน แล้ว ยู ไอ ก็คล้ายเนาะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่ก็คล้ายตัวนี้กับตัวนี้คล้ายกันนะครับ เป็น Forward click นะ แต่ติดบ่อยดับ แต่สวิตช์ดูจะเหมือนกันซะด้วยซ้ำนะนะครับ เหมือนกันมากเลยนะครับ ใช้แบตขนาดต่างๆกันไป หนึ่งแปดหก บ้าง สองหนึ่งเจ็ด บ้างนะครับ แต่ก็เป็นไฟฉายที่ออกแบบมาอยู่ในพื้นฐานไอเดียเดียวกันนะครับ ใช้ดีนะครับ แล้วก็ราคาไม่สูงด้วย อยู่พันต้นๆ กลางๆ เท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.